วันนี้จะทำไก่งวงทอด คั่วไก่งวงพริกแกงนะคะ หมักเอาไว้ หมักเอาไว้ คั่วแห้งๆ เผ็ดๆ แล้วก็มีต้มส้ม ต้มส้ม ซดน้ำร้อนๆ กำลังเด็ด เดี๋ยวจะโยนมะขามลงไปหน่อย ซดร้อนๆ ต้มส้ม ต้มส้ม <coughs> เปิดกระทะอันนี้นะ หอมมากเลย หอมพริกแกง ตำเอง ไม่ต้องตำแหลกมาก หมักเอาไว้ เนี่ย คั่วจะกินตอนไหนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะตำมะม่วงใส่แอปเปิ้ล ซดกินกับต้มส้ม ต้มส้มไก่ อาหารเยอะแยะวันนี้ สุดๆ ที่เราจะปอกมะม่วง จะตำมะม่วง ตำเผ็ดๆ เลย ตำมะม่วงดิบนะคะวันนี้ แล้วก็นี่คั่วไก่งวง คั่วพริกแกง คั่วให้เหลือง ไม่ต้องใส่น้ำนะ คั่วแห้งๆ อร่อย เดี๋ยวเราหาฝามาปิดก่อน ใช้ฝานี้ก็ได้ ต้มไก่อร่อย อันนี้เป็น มันไม่ได้เป็นไก่แบบนั้นนะคะ นี่มันเป็นกระดูกของไก่งวง ซดน้ำแล้วก็ทุบพริกสดใส่ แล้วก็บีบมะนาว ไม่ใส่มะขามดีกว่า บีบมะนาว โอ้ย ชื่นใจ หุงข้าวดีกว่า หอมมากเลย พริกแกงถ้าเราทำเองนี่มันหอมอร่อยนะ ดูสิ เราหมักเอาไว้ หมักแล้วนุ่ม เนื้อนุ่ม อร่อย หุงข้าวดีกว่า อดใจไม่ไหวแล้ว หุงข้าวแล้ว หอม ทำยังไงอะ ไม่นึกว่าจะอร่อยขนาดนี้เลย คั่วแห้งไก่งวง มันอร่อยมากเลยอะ อันนี้ แต่วันนี้เรามีโปรแกรมตำมะม่วงวันนี้ คงจะเลือกกินไม่ถูกเลย กินทุกอย่างที่เราอยากกินนะเนาะ อากาศมันเย็น ออกไปเดินหัดเล่นสกีกัน ไปหัดเล่น ก็เล่นแบบโอ้โห ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ ปอกให้ เราจะสับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แอปเปิลมันฝั่งนี้ mango and apple salad. I make apple salad and mango salad. สับอย่างนี้ เดี๋ยวจะตำไทย mango Thai mango salad แล้วก็ตำลาว เดี๋ยวค่อยดู อยากกินเผ็ดๆ ว้าย น้ำลายไหลเว้ย ต้องหามะม่วงที่มันดิบๆนะ ดิบๆ มันจะได้ไม่เละ นี่ถ้ามันเละก็เลิกสับเอาแต่ทางนี้ Mango salad ถ้าอันในไปมันเละก็เริ่มไม่ต้องเอา เมื่อวานนี้กินอ้วน วันนี้จะกิน นี่ แอปเปิลเอา เราใช้แอปเปิลป่านะ แอปเปิลเกิดตามธรรมชาติ มันจะได้กรอบแล้วก็มีเนื้อคล้ายๆพุทราอันนี้ต้องแช่น้ำไม่งั้นมันจะไม่กรอบ แล้วเราก็จะมาปรุงนะ I make mango salad and apple salad. ถั่วลิสงเอาไปอบ เอาไปอบอีกมันจะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็มาบดตำไทยตำอันนี้ตำเอาไว้ ตำไม่ต้องแหลกมาก จริงๆเราจะใส่โคกใหญ่ก็ได้แต่เราสูตรเราจะกินแบบนั้น เราจะตำแล้วนะตำละเราจะตำมะม่วง เราจะใส่พริกแห้งนะตำไทยตำไทยนะคะตำไทยตำไทยมะม่วง ใส่พริกแห้งใส่น้ำตาลนี่ใส่อันนี้ด้วยตำไทยอ่ะ อันนี้ตำให้สามีนะคะ บีบมะนาวไม่ต้องใส่มะนาวมากนะ ใส่มะนาวมากไม่ได้นะคะ มันจะเปรี้ยวเพราะว่ามะม่วงมันเปรี้ยวแล้วแอปเปิลก็เปรี้ยว ใส่น้ำตาล sugar ใส่กุ้งแห้ง โอ้ย กุ้งแห้งนี้จะทำให้หอม แล้วทีนี้เราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะ ใส่แอปเปิลหน่อยนึง แล้วก็นี่หน่อยนึง อันนี้ของสามีนะ เราไม่ต้องตำแหลกมากนะ แหลกมากมันจะไม่อร่อย Mango salad ตำไทย ไทยสลัด เราก็ตำอันนี้ ที่ peanut ตำให้ละเอียดหน่อย มันไม่ทันใจเลย ใส่หมดนี่เลย ใส่ถั่วหมดนี่เลย หอมเลยทีเดียวนะคะ หอมมาก ไอเดียเจิดจ้า ของสามีนี่จะไม่ใส่อะไร ให้เขากิน อุ้ย มันจะเปรี้ยวนะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าสามี อร่อยเลย หอม อร่อย อร่อย เพิ่มมะเขือเทศดีกว่า เพิ่มมะเขือเทศให้เขากิน มีประโยชน์ โอเคเลย พอละ ไปเทใส่จานเลย Thai mango salad ตำไทย mango ตำไทยมะม่วงนะคะ ไม่เผ็ดมาก ใส่พริกสองอัน นี่เป็นมื้อเย็น This food for Abend. Mango salad ตำไทย mango อ่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ตำไทยมะม่วงนะคะ นี่มาดูการผสมค่ะ นี่ อันนี้จะตำของสไตล์ นี่เป็นน้ำปู น้ำปูของเชียงใหม่ เขาทำมาจากปูนานะคะ แล้วก็เราก็จะใส่กะปินิดนึง นี่คือกะปินะ นี่ มันไม่ต้องใส่น้ำปลา นี่น้ำปู น้ำปูนา เขาตำกับเครื่องแล้วเขาก็ไปกวนให้มันสุก สะอาดค่ะ กะปิ กะปิมาจากระนอง เดี๋ยว น้องเล็กเมืองระนอง 100% อันนี้ ซื้อไม่แพง แล้วก็มะม่วง แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้ให้มันเป็นน้ำ ละลายก่อน ตำมะม่วงของฉัน ตำมะม่วงฉันต้องการเผ็ดมาก แม่ นี่ จะใส่พริกจำนวนมาก สู้ตาย ให้สมองปลอดโปร่งเลย แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปเพื่อให้กลิ่นหอม ไม่ใส่มาก มะม่วงก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ เปรี้ยวนิดหน่อย แล้วเราไม่ใส่กระเทียม แต่เราจะใส่หอมแดง มันมีประโยชน์มากค่ะ มะม่วงก็ดี หอมแดงก็ดี ดีหมด อ่ะ ตำเลยเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะปรุงนะคะ เราต้องเอานี้ขยี้ให้แบบละเอียดก่อนเนี่ย ขยี้ ขยี้ให้ละเอียด เราจะพยายามไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นแบบตำคล้ายๆตำลาวอะเนาะ เออ แบบให้ละเอียดก่อน ปูนี่ดีมากเลยเนี่ย ดีมากๆ ทำอะไรก็อร่อยหมดเนี่ย สะอาดเนี่ย เขาเคี่ยวจนสุกแล้ว น้ำกะปูเชียงใหม่ น้ำปูนา ปึ๊บ เสร็จแล้วนะ อันนี้ครกมันเลอะ ไอ้ที่ตำไทยเนี่ยครกเลอะ ใส่พริก This for me. ครกไปไหน สากไปไหนจ๊ะ ตำอันนี้ของเราจะไม่ใส่มะเขือเทศ หอมแดง กินดีแก้หวัด อากาศหนาวอย่างนี้กินแบบนี้ดีที่สุดเลย เนี่ยใส่ไม่อั้นเลยนะคะ ใส่ไปเลยดิฉัน ใส่มากเกินไปก็ช่างหัวมันละ กินให้มันประโยชน์ นี่นะ ใส่นะคะเนี่ยตำหยาบๆเราก็เทมะม่วงลงไปเลยค่ะ Mango สลัด เทแล้วเราก็เทน้ำปูที่เราผสมน้ำมะนาวนิดนึงนะ เสร็จแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะเสร็จนะ ตำชิมก่อนไม่ตำมากมะม่วงตำมากไม่อร่อย อร่อยมาก มะม่วงไม่เปรี้ยว ใส่มะนาวลงไป แล้วเราก็จะใส่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งจะทำให้หอม ซื้อมาจากภูเก็ต บ้านอยู่ภูเก็ตเนาะ นี่ เราก็จะ ของเราไม่ใส่ถั่ว นี่เห็นไหม โอ้ย อร่อยค่ะ หอมมากเลย ตำมะม่วง เรียบร้อยค่ะ ถ้าดูคลิปก็ทนดูให้จบนะคะ ถึงจะรู้ เพราะว่าเราตัดต่อไม่เป็น โอเค ตำมะม่วงของดิฉันเสร็จแล้ว ตำลาว ตำไทยเสร็จแล้วค่ะ ครกนี้ตำลาวมะม่วงใส่แอปเปิ้ล จานนี้ตำไทยมะม่วง โอเค ลองทำนะคะ รับประกันความอร่อยแซ่บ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 